กับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะคุณพวรรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนงบดีและอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ ดูแนวโน้มทองคำเป็นอย่างไรคะ ก็ขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญได้แล้วนะคะคุณพวรรณ์ค่ะ
คงจะต้องดูตั้งเดิมนะคะว่า
อืม
ทองคำเนี่ยสามารถที่จะเบรกผ่านขึ้นไปได้ไหม
อืม
เพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยเปิดมาก็ขึ้นมาประมาณสักเกือบสิบเหรียญ ปิดตลาดวันศุกร์ที่ผ่านมาอยู่อยู่ที่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยสอง และปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์เหมือนมีความพยายามที่จะกลับขึ้นไป test หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง แล้วดูว่าสามารถผ่านไปได้ไหม
อือฮึ
ถ้าผ่านไปได้จริงๆ โอกาสที่จะได้เห็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ในตัวถัดๆไปก็มีค่อนข้างสูง แต่วันนี้สิ่งที่แปลกคือ หนึ่ง ตลาดเนี่ยเราเชื่อว่าตลาดวันนี้น่าจะบาง
อืม
แต่ก็มีแรงซื้อทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเองแรงซื้อที่เข้ามาณปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นแรงซื้อทางซีก
อืม
เอเชียมากกว่า
อืม อือ
แต่วันนี้เนี่ยทางยุโรปเองก็ปิด หรือว่าทางอเมริกาก็ปิดเนื่องในวันเอ่อ Memorial Day เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตั้งแต่หลังบ่ายสักบ่ายสองลงไปตลาดน่าจะเริ่มเงียบ
อือฮึ
แล้วก็อาจจะหยุดทำการในตอนเอ่อท้ายตลาดของยุโรป
อืม
แล้วก็อเมริกาจะหยุดเลย เพราะว่าอเมริกาในวันนี้เป็นวันสำคัญของเขา
อืม
แบงก์จะปิด เอ่อ โบรกเกอร์เทรดต่างๆก็จะปิด เพราะฉะนั้นเองก็อาจจะนิ่ง แล้วก็รอการเอ่อ แกว่งตัวของทองคำในวันรุ่งๆขึ้นไปค่ะแต่ในวันนี้เนี่ยเช้านี้ขึ้นมาสิบเหรียญนี่ถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะคะ
อืม
อืม ๆ
แต่ปัจจัยหลักๆเนี่ยที่น่าจะมา
อืม
drive ตลาดให้ขึ้นลงเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว Core พี ซี อี ในวันศุกร์ที่ประกาศตัวเลขออกมาสูงเกินคาด
อืม
คาดการณ์ ห้าจุดเจ็ด จะออกมาถึง สามจุดหนึ่ง นี่คือ
อืม
ค่อนข้างที่จะช็อกตลาด หลังจากที่ทองคำเนี่ยเมื่อวันพฤหัสไปโลอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ต้นๆ แล้วก็วันศุกร์ไปทำโลอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง
อือฮึ
หลังจากนั้นก็ดัชนี Core พี ซี อี ออกมาค่อนข้างที่จะเห็นเลยว่าเงินเฟ้อค่อนข้างเยอะ
อืม
ทำให้นักลงทุนเริ่มมั่นใจและเริ่มถอยกลับมาที่ตลาดทองคำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทำให้ทองคำเนี่ยสามารถ rebound กลับขึ้นมาได้ คงต้องดูค่ะว่า สัปดาห์นี้จะมีการแถลงข่าวของประธานเฟดหลายๆสาขาซึ่ง
อืม
แต่ละคนก็จะออกมาพูดเหมือนเป็นการเอ่อ ให้มุมมองนโยบายทางด้านการเงินของเฟดว่าออกมาในทิศทางไหนถ้าประธานเฟด บางรายมีการแตะต้องแตะในลักษณะที่ว่าตลาดสภาวะเงินเฟ้อค่อนข้างเป็นกังวลอันนี้น่าจะมีผลกับราคาทองคำค่อนข้างเยอะเพราะว่าถ้าเขาเริ่มบอกว่าเขากังวลเนี่ยอาจจะมีการลด
อืม
คิว อี เอ่อมีการพูดว่าจะมีการลด คิว อี หรือว่ามีการทำใดๆเพื่อที่เป็นเป็นการลดความร้อนแรงของตลาดไป
อือฮึ
แต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะมันจะมีตัวหนึ่งซึ่งซึ่งเพิ่งออกมาในตลาดก็คือว่าตัว เอ่อเฟดเองเนี่ยมีการออกมาดูดซับเงินสดออกตลาดโดยโดย
อืมๆ
เรียกว่าเอ่อเรียกว่า reverse repo นะคะ
Repo อืม
ก็มีการซื้อพันธบัตรเอ่อ ซื้อมันปกติธุรกรรมอย่างเงี้ยมันเป็นการดูดซับ cash ออกจากเอ่อระบบการเงินโดยที่จะเป็น daily swap นะคะแต่รอบนี้เนี่ยซื้อมาด้วยปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนักลงทุนหลายกลุ่มก็เริ่ม
อืม
มุมมองว่าเฟดอาจจะมองว่าสภาพคล่องในตลาดมากเกินไปไหมถึง เริ่มใช้นโยบายทูตัวนี้เข้ามาแต่ก็คงจะต้องมาดูว่าหลังจากประธานเฟดหลายๆสาขาออกมาพูดในสัปดาห์นี้มีใครมีมุมมองอื่นๆไหมเพราะว่านี่เป็นการคาดเดาก็ยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายจริงๆที่มีการดูดซับเงินออกจากตลาดเนี่ย
อืม
มีเป้าหมายอื่นๆมากไหมหรือว่าเป็นการการดูดซับเงินในระยะสั้นก็คงจะต้องรอนโยบายถัดๆไปแต่มุมมองอื่นๆอย่างในตลาดเอเชียเองเนี่ยสาเหตุที่ทองคำเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ตั้งแต่ต้นเมษาเนี่ยค่อยๆขยับกันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยหลักๆน่าจะเป็นมาจากทางประเทศจีนซึ่งมี report ออกมาในลักษณะที่ว่า
อืม จีนอืม
เอ่อ พี บี โอ ซี เนี่ยมีให้เอ่อโควต้าให้กับแบงก์หลายๆแบงก์เนี่ยที่ import ทองคำเข้าประเทศจีนแล้วก็มี report จากฮ่องกงเองหรือหรือแม้กระทั่งจากสวิตเซอร์แลนด์เองว่าปริมาณการส่งออกจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ในในแต่ละเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนสี่เดือนห้าประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตันเนี่ยสี่สิบตันเนี่ยซึ่งเข้าไปในประเทศจีนซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยทุกครั้งที่ลงลงก็ไม่ลึก
อืม อืม
ในตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาก็มีแรงซื้อ
หนังสือ
เอ่อ buy in the dip ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
ในระยะสั้นเองเราก็คงจะต้องมาดูว่า ด้วยความต้องการเอ่อทองคำในที่ตลาดเอเชียของของจีนเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้ทองคำเนี่ยอาจจะมีการย่อแล้วก็ย่อไม่ลึกแต่เมื่อไหร่ที่เฟดออกมาแถลงนโยบาย
อืม
เรื่องความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อความกังวลเอ่ออาจจะมีนโยบายการเอ่อทำ คิว อี หรือต่อต่อไปอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยหลักซึ่งกดดันราคาทองคำเพราะฉะนั้นเองสัปดาห์นี้รายวันเลยมีประธานเฟดแต่ละคนมาพูดก็คงจะต้องเอ่อตามมอนิเตอร์นิดนึงเพราะอันนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่ง sensitive กับตัวตลาดทองคำค่อนข้างเยอะค่ะ
อือฮึ
ค่ะเอ เอส พี ดี อาร์ ล่ะคะ ยังซื้อต่อหรือเปล่าคะ ซื้อมาเยอะแล้วนะคะ
ยังซื้ออยู่แต่ซื้อด้วยปริมาณที่น้อยลงในสัปดาห์นี้
อืม
เอส พี ดี อาร์ ซื้อเข้ามาแค่เอ่อไม่ถึงตันนะคะ
อืม
มีการซื้อเข้าขายออกแล้วก็บวกบวกแล้วก็ไม่ถึงตันบวกนิดหน่อยค่ะ ประมาณ
อืม
สักไม่กี่ร้อยโลแต่แต่ถ้าเน็ตสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นบวกอยู่ค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ค่ะ เอาละวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาไปดูต่อที่